ต้มหัวปลาทับทิมค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ มีก้างด้วยค่ะ มาทำกันเลยค่ะ อันนี้เป็นเครื่องที่เราเตรียมไว้ค่ะ มีรสดีเกลือแล้วก็ผงนัวค่ะ ใส่ใบมะกรูด รากผักชี แล้วก็มะกอกลงไปค่ะ อันนี้เป็นพริกน้ำปลาค่ะ แล้วก็มีน้ำปลาร้าอยู่ รอให้เดือดเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ใส่หัวปลาทับทิมลงไปค่ะ อันนี้จะเป็นก้างค่ะ ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ ต้องใช้ทีละชิ้นค่ะ เดือดแล้วค่ะ อันนี้ตักฟองออกค่ะ น้ำจะได้ใสๆ จะใส่ผักชีต้นหอมลงไปค่ะ แค่นี้ก็น่ากินแล้วค่ะ อันนี้ปิดไฟแล้วค่ะ จะใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ